สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะส่องเลขเด็ดล้วงไหขอพรพระเงินพระทอง เหลือเพียงอีก 2 อาทิตย์เท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่านต่างก็คงเดินหน้าตามหาเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยชื่อดัง จากเหล่าคนบันเทิง หรือสื่อสังคมต่างๆ และวันนี้เราก็ได้มีแนวทางตัวเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยเป็นเลขเด็ดล้วงไหขอโชคจากพระเงินพระทอง ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมได้มีนักเสี่ยงโชคและสาธุชนเดินทางมาขอโชคลาภ โดยมีหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสได้ประกอบพิธีลงยันต์หลังมือ เปิดฟ้าเปิดดิน เปิดเมืองบาดาล และมีพิธีเสาน้ำตาเทียน โดยนายวุฒินัทอายุ 51 ปีอาชีพค้าขาย กล่าวว่าวันนี้ได้เดินทางมากราบหลวงพ่อแป๊ะ ลงยันต์หลังมือ พร้อมกราบไหว้พระเงินพระทอง หรือหลวงพ่อรวยเพื่อความเป็นสิริมงคล และได้ล้วงไข่ในไหได้หมายเลข 726 ต้องยอมรับว่าชอบเลขที่เนื่องจากเป็นเลขในใจ โดยที่ขณะอธิษฐานได้ตั้งใจขอพรว่าอยากให้เลขที่ได้เป็นเลข2ตัว เราก็ได้เลขตามที่หวัง โดยบอกว่าเรื่องโชคลาภต้องขอพึ่งบุญบารมีจากพระเงินพระทอง ที่ผ่านมาเป็นคนชอบเสี่ยงโชคและได้โชคมาตลอดจะถูกเลขเด็ด2ตัวและ3ตัว วันนี้ตั้งใจหวังว่าอยากได้โชคลาภก้อนใหญ่สำหรับการลงยันต์หลังมือ ตนเองนั้นมาทุกอาทิตย์รู้สึกมีความเฮงปังและความโชคดีไม่ใช่เพียงแค่โชคลาภเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงด้านการค้าขายอีกด้วย อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ